Tech Auto Talk.
สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Tech Auto Talk ทุกท่านนะครับ วันนี้นะผมชวนมาพูดคุยกันหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปกันมาสักนานพอสมควรนะครับ ก็ คิดถึงทุกๆท่านเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าด้วยงานประจำภารกิจหลักนี่มันเยอะเหลือเกินฮะ <laughs> ช่วงนี้ก็ โดยเฉพาะทางบริษัทที่ทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์ของผมนะครับ ที่ผมนั่งเป็น CEO อยู่เนี่ยนะครับ ก็คือบริษัทบอทลิงเนี่ยนะช่วงนี้ก็งานแน่นครับ มีไปทดสอบหุ่นยนต์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะฮะหลายที่ด้วยกัน นะมีโรงพยาบาลกรุงเทพนะในเครือกรุงเทพก็กรุงเทพระยอง กรุงเทพปลวกแดง มีโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี ซึ่งตอนนี้ก็เอาหุ่นยนต์ของบริษัทของผมเนี่ยไปใช้แล้วเรียบร้อยไปส่งยากัน ในโรงพยาบาลนะครับนะก็เลยวิ่งวุ่นกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็มีติดตั้งทดสอบเพิ่มเติมให้กับโรงพยาบาลในกลุ่มโรงพยาบาลเปาโล โรงพยาบาลพญาไทนะฮะ ก็หวังว่าจะได้รับ ความกรุณาจากทุกๆโรงพยาบาลนะครับเอาล่ะวันนี้เข้าเรื่องเราดีกว่าครับผมมาคุยเรื่องของค่ายดาวสามแฉกหรือ Mercedes-Benz นะครับวันนี้ขอเจาะลึกไปที่ AMG นะฮะก็เป็นข่าวที่น่าสนใจว่า AMG นั้นเตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงที่ น่าจะมีกำลังสูงสุดเฉียดเฉียด 1,000 แรงม้า ออกมาขายนะครับ ถ้าเราจะย้อนความไปเนี่ยจริงๆแล้ว Mercedes-Benz เราจะเห็นว่ามีรถไฟฟ้าออกมาขายหลายรุ่นแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นจริงๆตั้งแต่ปี 2013 เนี่ยมี Mercedes-Benz AMG ครับ เขาเปิด ยุคของรถยนต์ไฟฟ้า คันแรกของ AMG ซึ่งจะเรียกว่าเป็นEV High Performance Car ตัวแรกคือรุ่น SLS AMG Electric Drive นะครับ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะขายได้ไม่มากเท่าไหร่นัก เปิดตัวออกมาขายไปทั้งหมดนะฮะ 9 คันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใน 9 คันนี้ผมเชื่อว่าอนาคต อาจจะมีราคานะ น่าสนใจนะครับ แล้วก็ การที่ขายไปเพียง 9 คันเนี่ยจะเรียกว่าก็แพ้คู่แข่งร่วมชาติอย่าง Audi ที่เขาทำรถรุ่นพิเศษออกมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า รุ่นพิเศษรุ่นแรงเขาเหมือนกันก็คือ Audi R8 e-tron ซึ่งก็มีการเปิดตัวไปตอนนั้น แล้วก็ขายไปได้ กว่า100คันนะครับนะเอาละครับเราจากวันนั้นนะปี 2013 ฟืบมาปีนี้นะครับแม่เรียกว่า fast forward มาอย่างรวดเร็วหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยทางกลุ่มทีมออกแบบ ผู้ผลิตรถยนต์ AMG ซึ่งก็เป็น จะเรียกว่าเป็นหน่วยงานเฉพาะสำหรับผลิตรถ performance โดยเฉพาะนะฮะ เขาอ่านว่า Affalterbach หรือเปล่า Affalterbach นะครับก็เขาตั้งอยู่ที่เมือง ในเขตลุดวิกบรูคนะฮะในแคว้น Baden-Württemberg นะฮะของประเทศเยอรมนีไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> น่าจะประมาณนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนละครับเป็นที่รู้จักกันในฐานะสำนักงานใหญ่ของ Mercedes-Benz AMG เป็นแผนกรถยนต์สมรรถนะสูงของ Mercedes-Benz โดยเฉพาะ ก็ถือว่าเป็นที่ผลิตรถยนต์ AMG สารพัดรุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันมีรถยนต์ไฟฟ้าของ Mercedes ออกมาเช่นรุ่น EQE พิเศษเช่น EQE 53 EQS 53 เนี่ยซึ่งทาง AMG เนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้นี่มันยังไม่ถือว่าเป็นการตกแต่งแบบเป็น AMG 100% ตามDNA ที่เขาต้องการคือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ AMG แท้ว่างั้นเถอะ นะอย่างไรก็ตามครับเราทราบว่า AMG นั้นก็มีการพัฒนาแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าเรียกว่า AMG EA นะครับออกมาระยะหนึ่งแล้วโดย Mercedes-Benz เนี่ยก็ได้จัดแสดงสถาปัตยกรรมตัวนี้ออกมาเมื่อรู้สึกปีที่แล้วนะครับแล้วก็เอามาใส่ในรถยนต์ที่เป็นรถยนต์แนวคิด4ประตูนะที่เรียกว่าเป็นรถยนต์ที่ดูโฉบเฉี่ยวทีเดียวนะครับ ก็จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็เราเองเนี่ยก็ติดตามทาง AMG มาตลอดนะครับว่าจะมีรถรุ่นอะไรพิเศษออกมาปรากฏว่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีช่างภาพของสื่อต่างประเทศคือ motor1.com เนี่ยเขาไปจับภาพรถยนต์ต้นแบบที่อยู่ระหว่างการทดสอบเป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวสู่สาธารณะขายจริงเนี่ยปี 2025 นะครับก็อีก2ปีข้างหน้าช่วงนี้อยู่ระหว่างทดสอบนะซึ่งทาง Mercedes-Benz เองก็ยังอุบไว้ครับไม่เผยรายละเอียดอะไรออกมาให้เราทราบเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่า จากรูปประพันธ์สันฐานเนี่ยดูแล้วก็เรียกติดสติกเกอร์พรางกันรอบคันแล้วครับติดสติกเกอร์โลโก้อะไรก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะแต่ว่าทาง Motor One เนี่ยก็ไม่รู้ไปได้ข่าวมาจากไหนว่าเนี่ยคือ AMG EV แท้ๆที่จะออกมาจากโรงงานของ AMG ในเขตลุดวิกบรุกนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เจ้า EV คันนี้ ออกมารับรองว่าพลังงานที่ใส่มาให้หรือกำลังที่ใส่มาให้เนี่ยเหลือล้นมาก เพราะว่าเขาย้อนไปดูบริษัทมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงบริษัทหนึ่งซึ่งชื่อบริษัทยาซ่า ยาซ่าเนี่ยเป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าในสหราชอาณาจักรนะครับ บริษัทนี้ถูก Mercedes-Benz เนี่ยเข้าไป Take Over หรือซื้อกิจการไปตั้งแต่ปี 2564 นะครับ ก็ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว แล้วก็ นิตยสารรถยนต์ของอังกฤษเนี่ยบอกว่า AMG เนี่ย จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า ที่มีน้ำหนักแค่ 53 ปอนด์ ซึ่งก็คือเรียกว่าเบามากนะครับ แต่ให้แรงม้าเนี่ยสูงสุดมหาศาลถึง 480 แรงม้า นี่คือ 1 ตัวนะ 53 ปอนด์ ให้แรงม้า 480 แรงม้า และแรงบิดตัวเดียวนะ 590 ปอนด์ฟุตนะฮะ ซึ่ง เขาบอกว่าไอ้มอเตอร์ตัวนี้แหละจะถูกเอาไปใช้ใน การขับเคลื่อนรถยนต์ AMG EV รุ่นใหม่ แต่ไม่ได้เอาไปตัวเดียวสิครับ เขาจะใส่ตัวหนึ่งขับล้อหน้า อีกตัวหนึ่งขับล้อหลัง เพราะฉะนั้นแน่นอนละเจ้า AMG คันใหม่ที่จะออกมาสู่ตลาดนี่น่าจะมีแรงม้าสูงชนเกือบเกือบ 1,000 แรงม้าทีเดียว ในขณะที่น้ำหนักตัวเนี่ยถูกลดลงมากครับ เนื่องจากใช้มอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงนะฮะ แล้วก็มีน้ำหนักน้อยลงนะก็ต้องมาดูกันแล้วครับว่าโหลด หรือการติดตั้งลักษณะขนาดของแบตเตอรี่ที่ตั้งเข้าไป ลักษณะการลดน้ำหนักตัวถังหรือ body part ต่างๆเนี่ยจะทำให้ แรงม้าต่อน้ำหนักตัวของรถเนี่ยออกมาดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งจากการเปรียบเทียบเนี่ยเขาบอกว่าจากแรงม้าอย่างเดียวเนี่ยนะเขาเอามาเปรียบเทียบกับรถยนต์ hypercar คันหนึ่งของ AMG ซึ่งแน่นอน hypercar นี่เรียกว่าราคาก็จับต้องยากลำบากเหลือเกินนะครับ คือรุ่น AMG 1 ซึ่งตัวนั้นเนี่ยให้แรงม้ามาทั้งหมด 1,049 แรงม้านะครับ มีเครื่องยนต์เบนซิน V6 Turbocharged 1.6 ลิตรนะครับ จากเอามาจาก Formula 1 เลยครับ มาใส่ใน hypercar คันนี้นะครับ และยังไม่พอครับนะเห็นบอกเครื่องทำไมเครื่องเล็กจัง V6 Turbo เขาเอามอเตอร์ไฟฟ้าอีก 4 ตัวใส่เข้าไปด้วยนะครับนะฮะก็เลยสามารถให้มีแรงบิดพุ่งขึ้นไปถึง 1,000 ปอนด์ฟุตได้ ซึ่งแรงบิดรวดเร็วทันใจแบบนี้เนี่ยก็จะถูกเอามาใช้ในรถยนต์ EV คันใหม่ ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็หรือแปลง่ายๆแล้วกันบอกว่า AMG EV ตัวใหม่เนี่ย จะเป็น AMG แท้ๆออกมานี่ต้องแรงแบบสุดๆไปเลย แล้วก็เรียกว่าเอาพลังงาน เอาแรงบิด เอา performance จากซูเปอร์คาร์หรือ hypercar เนี่ยมาใส่ไว้ในรถเก๋งขนาดใหญ่ขนาดกลางคันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แน่นอนละเราก็คงเดาๆกันได้ว่าน่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครมีโอกาสได้เห็นภาพ AMG 1 นะฮะซึ่งเขาออกมาขายในโมเดลปี 2020 เนี่ยก็จะรู้ว่า โอ้โห AMG 1 นี่ก็สวยๆนะครับนะฮะแต่ว่าAMG 1 นี่ก็ยังเป็นไฮบริดนะฮะเป็นไฮบริด plug-in นะฮะเพราะว่าเขามีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้า แต่เจ้าคันใหม่นี่จะเป็นไฟฟ้าล้วนๆ ย้อนกลับมาที่บริษัทยาซ่านะครับ หลังจากที่ Mercedes-Benz Take Over ไปแล้วเนี่ย ก็มีการนำมอเตอร์ไฟฟ้าของยาซ่าเนี่ย มาใช้ในรถยนต์แนวคิดหรือรถยนต์ต้นแบบของเขาด้วยนะครับ คันนั้นก็คือ Vision AMG ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นเจ้า Vision AMG จาก การโชว์ต่างๆไปแล้ว ต้องเรียกว่าออกแบบมาได้สวยกลมกลึง ลู่ลมน่าดูนะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่สวยงามไม่เรียกว่า สวยกว่า hypercar ไปอีกนิดนึงแล้วกันดูเป็นรถแนวคิดดูเป็น futuristic นิดหนึ่งนะครับ ก็มีการนำมอเตอร์ยาซ่าเนี่ยมาใช้ในเจ้า Vision AMG ด้วยโดยเป็นเขาเรียก Axial Flux Motor นะครับ ก็ ติดตั้งในรถคัน Vision AMG เนี่ย ถือว่าเป็นรถที่ ใหญ่พอสมควร มีความยาวทั้งสิ้นเนี่ย 200.8 นิ้วนะครับ แล้วก็ฐานล้อเนี่ย 118 นิ้วนะก็ถือว่าเป็นรถขนาด ใหญ่พอสมควรที่มีอัตราเร่งเร้าใจสุดๆ โดยการเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาใช้ แต่นั่นคือรถต้นแบบนะครับ ยังไม่ได้ออกมาขายจริงนะ แต่ว่า ถ้าจะมองเรื่องอัตราเร่งเนี่ย จริงๆก่อนหน้านี้ AMG ก็มีรถที่แรงสุดๆ ออกมาขายในปี 2020 นะครับ เป็นรถขายจริงคือ AMG GT 4 Door Coupe อันนี้ขายไปตั้งแต่ปี 2020 แล้วก็ คันนี้เนี่ยเป็น Hybrid Plug-in นะครับ ก็เป็น e-performance อะให้กำลังแรงสูงถึง 843 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิด 1,084 ปอนด์ฟุตนะครับ อันนี้คือ AMG GT 4 Door ซึ่งเป็น Plug-in Hybrid ไม่ใช่รถไฟฟ้านะ เพราะฉะนั้นไอ้คันที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยที่จะออกสู่ตลาดในปี 2 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้า 100% คันแรกที่พัฒนา เรียกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ from ground up ก็คือพัฒนาใหม่หมดตั้งแต่ช่วงล่างขึ้นมาถึงข้างบนระบบควบคุมระบบ มอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่อะไรทั้งหลายนะครับ ก็จะมีแต่เปลือกเท่านั้นที่จะดูเป็น Mercedes-Benz ที่ขายอยู่ในตลาดระดับหนึ่ง อาจจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เพราะ AMG เขาต้องการทำรถที่แบบ ดูแวบๆเหมือนรถเบสิกแต่พอกดคันเร่งไปนี่เรียกว่า เหมือนรถฟอร์มูล่าวันอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของ AMG เขาคือทำให้ดู look แบบ สบายๆ look ไม่ได้ดุดันมากเท่าไหร่นัก แต่ว่าก็อัตราเร่งหรือ performance นี่ไม่ต้องห่วง แต่นอกจาก Mercedes-Benz ทำแล้วจริงๆก็ มีคู่แข่งตลอดกาลของ Mercedes-Benz อยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือ BMW ซึ่งเขาก็เคยออกมาให้ข่าวเรื่องของเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าที่ เขาก็อัดแรงม้าเข้าไป สูงถึง 1,341 แรงม้านะซึ่งมันก็เป็นข่าวที่เขาพูดนะครับ แต่ว่าเอาตัวจริงๆที่ออกมาขายเนี่ย รถยนต์ตระกูล M คันแรกๆที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนเนี่ยก็ไม่ได้มี ความแรงขนาดนั้น เพราะว่ามันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวไม่มีเครื่องยนต์อะไรไปบวกนะครับ เพราะฉะนั้น BMW M3 EV ที่กำหนดจะส่งมอบปีน่าจะ 2027 2028 เนี่ย น่าจะมีแรงม้าจากพลังงานไฟฟ้าล้วนในประมาณสัก 700 แรงม้าเท่านั้นเอง นะคราวนี้ก็เรามาดูกันละครับว่าใครจะทำน้ำหนักแรงม้าต่อน้ำหนักตัวได้ดีกว่ากัน เพราะว่า BMW M3 ก็น่าจะเบากว่าแรงม้า 700 แรงม้า ในขณะที่ถ้าเป็นเจ้า AMG EV ตัวใหม่ที่จะออกเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นไซส์กลางๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอน Benz ก็อาจจะมีน้ำหนักตัวมากกว่า แต่ว่าเขาใส่มอเตอร์ 2 ตัวนะฮะรวมแล้วแรงม้าเกือบเกือบพันแรงม้า ก็ต้องมาดูกันว่าน้ำหนักตัวกับแรงม้าที่ได้จะให้อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใครจะได้ดีกว่าระหว่าง BMW M3 EV นะครับที่กำลังจะออกนะกับ Mercedes-Benz ตัวใหม่ที่กำลังจะออกนะฮะยังเป็นลายพรางอยู่ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันนี้เขาก็ดูกันที่อัตราเร่งเป็นส่วนหลักๆเหมือนกัน เพราะว่าส่วนมากตีนปลายบ้านเราก็อาจจะไม่ค่อยได้เอาตัวเลขมาขิงกันเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่า ไม่มีถนนจะวิ่งฮะ วิ่งไม่ค่อยถึงแล้วก็จริงๆแล้ว อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยเป็นอะไรที่ปรูดปราดแล้วก็ทำให้เกิดความสนุกสนานมากกว่าตีนปลายนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นข่าวคราวอัปเดตในรอบไม่รู้กี่สัปดาห์ที่ผมไม่มีเวลาทำคลิปมัวแต่ยุ่งกับนู่นกับนี่แล้วก็ไปต่างประเทศมาด้วยอะไรด้วยนะครับ หลายเรื่องทีเดียว ใครที่ฟัง คลิปนี้ดูคลิปนี้แล้ว ชอบใจนะครับหรือคิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้หรือใครอยากจะคอมเมนต์อะไรก็ยินดีรับฟังนะครับนะก็ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาผมจะพยายามเข้าไปตอบคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับใครที่ สนใจด้านรถยนต์ไฟฟ้าก็อย่าลืมเชิญเพื่อนๆเข้ามาที่นี่แหละมาที่ TechAutoTalk by Dr.Ekarin นะครับทาง YouTube Channel แล้วก็คิดว่าอนาคตจะพยายามทำอะไรสนุกๆมากขึ้นแล้วก็ จะเอาคลิปดีๆมาปล่อยมากขึ้นแล้วกันจะหาเวลามาทำนะช่วงนี้วุ่นๆนิดหนึ่งขอประทานอภัยด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Tech All the Talk.